เดี๋ยวตุกก่อน
แกงไก่ แกงไก่ สะเดา
เสือแอวร้อยมันลุงก็อุ่น
แกงถั่ว แกงคั่วหมูสับ แกงคั่วไก่ สะเดา แล้วก็ฝรั่ง ผักสด ป้ากำลังทำพล่าเสืออยู่ นี่คือพล่าเสือของป้า แต่ว่าป้าเอามาคั่วให้มันสุก เมื่อวานโน้นก็ทำกินนะคะ
อ้าว
นี่
แซ่บพี่น้อง
พล่าเสือ
หน้ามัน
แล้วก็มากินข้าวกัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
นี่ค่ะ พล่าเสือ แต่ไม่ใช่เนื้อเสือ คือเนื้อหมู อุดอุด แกงถั่ว เพื่อฝรั่งโดยตรง อากาศเย็นๆนะ ผักไม่ต้องแช่เย็นก็ไม่ได้นะ มันเหี่ยว มันเหี่ยวและเน่าได้ แกงคั่วไก่ แกงคั่วหมู แกงถั่ว และพล่าเสือที่มีพริกหลาดหลีด นั่นคือสะเดาต้ม เบื่อไหมเมลี่แกงหมูอ่ะ
ไม่เบื่อ
ไม่ให้เบื่อได้ยังไงคลุกข้าวกินอ่ะ ก็ตักกินเป็นคำๆหรอก
นี่เครื่องชั่วหนูไม่ได้เคี้ยว
ใช่ <laughs> เอาซี่โครงมาก็ไม่ไหวมัน แทะลำบากเหลือเกิน อันนี้แหละกลืนส่งเดชพระเชษฐาลงไป ไก่มันจะไม่เหนียวนะแต่หมูมันจะเหนียว สมัครสแม่งเลย
พูดก็พูดนะ เลิกกินหมูมาหลายวันแล้วเนาะไม่ได้กินเนื้อหมูหลายวันแล้วรู้สึกว่า อันจะรอมันจะ
ก็ดีแล้วไง
ไม่ได้กินข้าวกลางคืน
อันจะรอก็ดีขึ้น
ก็ไม่ได้กินกินแกงถั่วนั่น ไม่ต้องกิน เอาแกงถั่วไปกินเล่น
ไม่กินเนื้อเนาะแก้วก็ไปแก้วก็ไปกินจุ๊บ มันก็มี
ต่ อไปคงจะเน้นหมูสับแล้วแหละทีเนี้ย
อ่ะเอาของฉันอีกนะ
โอ้ยเบเบ้มันกัดซะจน ซุปอะเมื่อวานนี้มันทำ พระเสือมีแต่พริกเขียวทั้งนั้นหาไม่เห็นอ่ะ กินจนปวด ท้องเลยอ่ะ ตายแล้ว
ถ่ายตั้งนานไม่ได้กดใช่ไหม
กดแล้วมันเป็นไอ้นั่นไปได้ยังไงก็ไม่รู้มันตัดไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วอันนี้มันได้หรือเปล่าเนี่ย
มีอยู่คลิปหนึ่งอะดำอะฉันดูอะ กินโน้ตไม่ได้หวงหนากินเถอะ
ได้เหรอ
ได้แล้ว
กล้าเอ้ย
น่าจะได้แป๊บหนึ่งอ่ะ
แอบไปทำคนเดียวมานั่นน่ะ
ให้เปิดประตูให้อ่ะ
กดเอง มันออกไปทางไหนไม่รู้ เดี๋ยวนี้ชักไม่ง้อคนละ
เอ้าป้ายังได้กระดูกที่ไหนมากินน่ะ
ไก่
อ๋อ
หอม
แข้งไก่
หอมแต่สู้อันนี้ไม่ได้
โอ้ <laughs> มันจะได้เรื่องเหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ถ้าใครจะกินหมดแล้วแกงไก่ทีเนี้ย มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
สู้
มันมีแต่มันน่ะน้ำมันเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยมันถึงหอมหอม
มันไก่อ่ะเต็มเลยอ่ะ
หอมก็อร่อย
เออมันหนังมัน ขนาดตักอ้อทั้งหลายสารพีแล้ว แกงถั่ว
ตักข้าวมาให้น้อยนึงจะให้เธอกิน
นี่พล่าเสือ
ให้เธอกินนะ
นี่แกงคั่วไก่
กิน
แกงคั่วหมู
จะให้เธอกินข้าวเหนียว
สะเดา
อืม
ข้าวเหนียวก็มีค่ะนึ่งข้าวเหนียวทุกวัน
อันนี้ต้องไปเอาอุ่นเลยนะอันนี้ต้องไปอุ่นนะ
นึ่งข้าวเหนียวแทบทุกวันเลย
อืม มาตักมาให้หน่อย
แทบจะเอาไปแล้วเหรอข้าวเหนียว ยังใช่ไหม บอกว่าอย่าคุย
แกงถั่วนี่ฉันจะเอาขึ้นไปกินเล่นข้างบน
จะกินคำปมหลายไหมมากินข้าวบ้านหมู่
<laughs>
คุยคำปม คอยบอกว่า ให้จ้ำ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 เอาแบบนี้นะ
บอกว่า <laughs> อย่าคุย
หายไปตั้งมาพวกเนาะ
นานมา พอไง
ข้าวเหนียวนี่
บอกว่าเนี่ยคุย
นึ่งแป๊บเดียวเนี่ยแข็งอ่ะ
แข็งอะไรดี
เก่งใจเธอก็ไปกินข้าวเพื่อนหมู คุยกำโป
ป้าบอกให้เกรงใจคนทำบ้างนะตักคำใหญ่บ้างนะ แค่ครึ่งช้อนเอง
นี่มันยังไม่แห้งเลยนะเนี่ย
ยิ่งคั่วยิ่งน้ำมันออกอ่ะ
คนเอามาตามมากินหมด พี่สาวเขาอบให้อย่างดี
ละค่ะ ก่อนโทรศัพท์จะปิดตัวลง คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สะเดาของฝรั่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ